สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Darkbeer Gamer นะครับหรือ Darkbeer Rere นะครับ เราก็จะมา cast เกมนี้กันนะครับ เนี่ย อะไรเนี่ย อะไร In Live เนี่ยครับ In Love เกมนี้เหรอครับ จะคล้ายเกม Minecraft นะครับ ครับ เริ่มกันเลยนะครับ มีแค่2ด่านครับ ภารกิจน้อย มันเป็นเนื้อเรื่องครับเกมนี้ ครับ รอไปก่อนนะครับ ครับ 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 ภาพมันก็ใช้ได้ครับ ครับ เดินข้ามหัวครับ เกมนี้มันแนวอินดี้นะครับ เกมนี้ เข้าไปห้องนี้นะครับ นะครับ ครับ โอเคครับ มี2อันครับ โอเคครับ มาไปก่อน ดีครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ จะเห็นคนใส่เสื้อสีชมพูครับ ป่าโอเค กระโดดไปครับ โอเค ภารกิจเสร็จสิ้น บายบาย หวัดดีครับ อ้าว ยังไม่หวัดดีครับ บายบายครับ หวัดดีครับ